เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Sausage Man
เย้กับคุณปิงปองนั่นเอง
ซึ่งผมนะครับก็เพิ่งมาเล่นนะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งมาเล่นไง
ใช่
ส่วนคุณแมลงเขาเล่นนานแล้วนะครับ
ไม่รู้
ที่จริงผมก็เคยเล่นอยู่นะ แต่ไอดีเก่าผมหายไปกับโทรศัพท์เก่านะครับ ก็ ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย งั้นเราตัดไปตอนที่เราโดดร่มเลยนะครับ
หัวหน้าที่ร่วมกระโดดกูร่วง
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ มากระโดดแล้วนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง Let's go ผมเจอลูกบอลด้วยผมขอนะลูกบอลนะผมถนัดลูกบอล
ฮะ
ผมถนัดในการขี่ลูกบอลไม่รู้ทำไม
ขี่อะไรอะ
ขี่ลูกบอล
ฮะขี่ลูกบอล เขามีเด็กกลิ้งลูกบอลไม่ใช่เออ
ตอนนี้คุณมีกระเป๋าหรือเปล่า
อะไรวะ ยังไม่มีอยู่
เฮ้ยการอะไรวะ อ๋อไม่เป็นไรหรอก
เป็นสิ
อ๋อ เจอคนละไม่นาน ไม่นานก็เจอคนละ
อือหือ ยูซี่แบบ ยูซี่กังมากเลย
ตอนนี้ผมยังไม่ทันได้กระเป๋าเลยวะ
อ่ะเอา P90 ก็ได้เอา UC ทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวขอหาซองแท้กันนะถ้าเจอซองแท้บอกด้วย Oh my god
คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่เจอกระเป๋า ทุกคนครับผมไม่เจอกระเป๋า
นี่กูมากเลย
ไม่ กระเป๋าไม่มี โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอแล้วเป็นกระเป๋าเลเวลหนึ่ง
อือหือเจอ Gatling เอาไงดี
ชั่วชั่วเฮ้ย
เอา Gatling ไหม
เฮ้ยดูดิผมได้การ์ดวิเศษสามารถล่องหนแล้วก็วิ่งเร็ว
เอา Gatling ไหม
เฮ้ยพี่กวางดูนี่สิผมมีความสามารถพิเศษก็คือ
เอ ออุ้ยคนเดินคนเดิน
อะไรคนเดิน
ใครเดินใครเดิน
ใครเดิน
อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
หัวแตกใช่ไหมวะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ
ถ้าอยู่นี่ไปจะเป็นไงวะโอ้ อู้อะไรอ่ะ
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ
ผมเจอแล้วผมเจอ แล้ว
Oh my god Oh my god
เออ
ยิงกันไปเลย
สวยสวยสวย
ส่วนผมรูดของก่อน Oh my god มีแต่ของกลางๆทั้งนั้นเลย โอ้เจอลูกบอล คุณมีลูกบอลใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ ต่างคนต่างมีลูกบอลใช่ไหม
เดี๋ยวนะ คนอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ใครขี่เครื่องบิน
ผมบินหาคนอยู่ตอนนี้แต่ไม่มีว่ะผมเอากระเป๋าก่อนละ
เฮ้ยคนเดิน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 
อ้า วันนี้
ไม่ใช่คนเดินและอันนี้คนยิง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 
นี่คนยิงอะผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เฮ้ย ตกใจหมด
อุ้ยลากหัวคม ลากหัวคม ลากหัวคม ลากหัวคมเออ
ครับตอนนี้แล้วก็
มียาหรือเปล่าคุณผมไม่มียาว่ะ
มีก็บ้าแล้ว
เอา
<laughs>
โอ้ตอนนี้ผมเลือดน้อยอะไม่มียา
ผมก็ไม่มีเหมือนกันมีแต่ที่วาร์ป
คือ ผมเคยเล่นอยู่นะไอเกมเนี้ยแต่ว่าไม่ได้เล่นนานก็เลยลืมอะไรหมดแล้ว โอ้ยไม่มียาให้เลยว่ะตอนนี้จะ
มีแต่แคปซูลวาร์ปเอาไว้หนี ดีอยู่ดีอยู่ เวลาจะตายก็จุ เฮ้ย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 โอ้
อะไร คุณเป็นไรผมเจอซองแท้นะคุณไม่เอาเหรอ ไม่ใช่ซองแท้สิมันเป็นซอง
โหผมเจอซองแท้แล้วขอบคุณ
โอ้
เฮ้ยอยู่นี่อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม นี่ล้มแล้วล้มแล้ว ช่วยยิงให้หน่อย อ่ะ
อยู่ไหน ผมไม่เห็นนะเนี่ย
ไม่ต้องช่วยก็ได้อ่ะโอ้ยโอ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ผมไม่เห็น
มีกระสุนซองไหมมีกระสุนซองไหม
เอ้ยนี่ไง นี่ไงเจอแล้ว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 
ไอ้ อือหือ ลาดตึงๆครับรอเล่น มีกระสุนซองไหม
ไม่มี
อือหือ แล้วเจอซองที่ไหนซองแท้อะ
ไม่ใช่ซองแท้ผมเจอซองธรรมดาเนี่ย
เออแล้วซองธรรมดาเห็นกระสุนไหม
ไม่เห็น
อ้าว
เอ้ยเอ้ยมันอยู่ด้วยกันอะอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยในบ้านเนี่ย
ไหนวะ
เดี๋ยวบ้านเนี่ย
ผมเจอซองแท้แล้วแต่ไม่มีกระสุน
เออ นี่ไงกระสุนลูกซอง คุณมีกระสุนพลาสมาให้ผมหรือเปล่า
อ๋อ มี เอาก็ drop จากตรงนี้หมดแล้วไง
เนาะ
ก็คือไอ้ที่คุณเก็บจากกองเมื่อกี้นี้ก็คืออ๋อนี่ไงนี่ไงไปเอาไป
เอามาให้ผมหน่อย
เอาทำไมมันไม่ออกวะ
ผมคุณก็โยนออกมาดิ
นี่ไงโยนแล้ว
โอเค โอเคเยี่ยม
เอากระสุนซองอ๋อเก็บเข้ามาแล้ว ทำไมมีกระสุนซองน้อยอุ้ยนี่ไงเอาซ่อมฟาดเอาซ่อมฟาดมาดิมาดิ
กระสุนพลาสมา นี่
ซ่อมฟาดตึงๆ
สองฟาดมันใช่ซ่อมหรือเปล่านะ
<laughs> ไม่ใช่ซ่อมนะเนี่ย
มันคืออะไรอะ
ที่คีบมั้ง
ที่คีบขยะ
เฮ้ยใครบินใครบิน
ใช่ที่คีบขยะหรือเปล่า
เออที่คีบขยะ
เอออยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ตรงนี้เอ้ยลงมาแล้ว เออ
แหลกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา
มันก็แหลกแล้วแหละ อุ้ยอุ้ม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 มันอุ้มอุ้ม
อุ้มเพื่อ
อุ้มมันอุ้มมัน <laughs> ดูท่าอุ้มดิ ดูท่าอุ้มดิ
มันจะตายแล้วนะ
วางลงวางลง
หนีไปไหน ไม่มีของอะไรให้ริวเลย มีแต่ของเกลือๆนะครับทุกคน
มาพวกเราวิ่งเข้าวงดีกว่า
เฮ้ยใครเดินอะใครเดินใครเดินเดี๋ยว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 
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังเราอะนั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งระเบิดไป ระเบิด
สองสองสองมีสองตัว มีสองตัว
เออเอามันเลยเอาตัวนึงอีกตัวนึงตายหรือเปล่า
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะ
อีกตัวนึงอยู่ไหนเอาคุณตายมัน
อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นโอ้ยนี่ไง
เอ้ยเข้ามาเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ สวยแตกแล้วแตกแล้ว
<laughs> อยากได้กระสุนซองอะ ตอนนี้คือได้ซองแท้แล้วแต่ยังไม่ได้กระสุนซองนะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ จะต้องพูดเสียงดังๆนิดนึงครับเสียงเกมอาจจะกบเสียงเหมือนกับตอนเล่น Minecraft นะครับ อันนั้นเสียงเพลง
คุณรู้ หรือเปล่าว่าตอนคุณเล่น Minecraft อะเสียงเพลงดังกว่าเสียงพูดมาเลยผมแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองในคลิปเลย
พูดจริง
เออมัน
เอา
อุ้ยนี่ไงซ่อม
เฮ้ยหลัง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 
นี่ไงซ่อมนี่ไงซ่อม
หลัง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 
ไหน
เนี่ยนี่ไง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ยิงไม่โดนครับทุกคน โอ้ย สองตัวเลยสองตัวสองตัวจะล่องหนไปทำไม อีกตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออนี่
ซ้ำ
ใช้ซอง
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งบินอีกตัว ทุกคนตะลุมบอลจนผมแหลกเลยทุกคน
ใช้ซองฟันหน้าใช้ซองฟันหน้าเออใช้ซองฟันหน้า อุ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวหนึ่งบินอยู่ตัวหนึ่งบินอยู่
มีเยอะจังวะ
มันเป็นตี้เลย
เออ
เยอะกว่าตี้อีก <laughs> น่าจะมาแก้แค้นให้เพื่อนมันมั้ง
ไม่มียาว่ะผมไม่มียาเนี่ยเอาจริงๆผมไม่มียาผมขาดยามาก พันแผล
อย่า รู้ไหมไอ้สีขาวๆผมเรียกว่าอะไร
อะไร
เทป
อ๋อเหมือนเทพอ่ะ
เออ ม้วนๆน่ะสีขาวๆอ่ะเออ
เออมันมีกล่องยากับผ้าพันแผลว่ะมันมีกล่องยากับผ้าพันแผล
เฮ้ยเจอเทปอีกแล้ว <laughs>
พี่กวาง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 มานี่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 
ไหนไหนไหนเนี่ยพาสมาเต็มเลยเนี่ยกระสุนพาสมาเต็มเลยไหน
พี่กวางมานี่ ผมจะโยนระเบิดควันใส่คุณ ปิ้ว
จะเอากระสุนพลาสมาไหมเนี่ย
อู้
ไม่เห็นเกิดอะไรเลย
ไม่เกิดนะ
เออ วิเฮ็ดเอาไปเลยเอาไปเลย
คุณว่าไม่เกิดอย่างนั้นเหรอ
กินเห็ดตัวใหญ่ดิ
คู่คน เมื่อกี้ผมโยนระเบิดใส่ตัวเองเนี่ยเลือดผมเกือบหมดหลอด
กินเห็ดทำ
เฮ้ย มันไม่โต อู้อะไร
<laughs> กินดู
ยกเลิก
เอายกเลิกเพื่อ
ไม่รู้มันไม่มีหยุด
คอหน่อยได้ไหมโยนทิ้งหน่อยได้ไหมอยากได้อยากได้อยากได้ โยนทิ้งหน่อยขอหน่อย
อ่ะกินแล้ว โอ้โหโอ้
<laughs> มันจะวิ่งเร็วขึ้น
ตัวใหญ่โคตร
แล้วก็ damage แรงขึ้น
เฮ้ย แล้วผมจะบวกกับอันนี้ด้วย โอ้วิ่งโคตรเร็วดูดิ
ใช้โอ้โห
ยัง <laughs> ผมเป็น The Flash ตอนนี้ ผมเป็น The Flash
ใช้ลูกบอลกับน้ำได้ไหมเนี่ย เฮ้ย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  ทุกคนตอนนี้แล้วก็เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงคนเต็มเลยเนี่ยไอคนที่มันเทพที่สุดอะ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยโคตรแรงเลย
โอ้โห
เฮ้ยแรงแรงพี่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ตายเลยโอ้โห เฮ้ยโคตรแรงมันเอาทำไมมันอึดจังวะ
โอ้โห สู้ไม่ไหวครับ
โคตรอึดเลย
<laughs> ทำไงได้
เอ้ยยังอึด
มันยิงแล้วมันค้าง
ผมนี่ยิงแล้วไม่ตาย
โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปตัดต่ออีกเยอะแยะมากมายเลยบ๊ายบาย
เย่